พบแร่อเมทิสต์รูปหัวใจ ผลงานสร้างสรรค์จากธรรมชาติ แร่ธาตุคือสารประกอบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่นับพันชนิดบนโลกของเรา แร่ธาตุที่เรามักคุ้นเคยและรู้จักกันดี คงหนีไม่พ้น ทองคำ เงิน ทองแดง แต่แน่นอนว่าแร่เหล่านี้ที่เราเคยเห็นเป็นเพียงส่วนน้อยจากแร่ทั้งหลายที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้บนโลกใบนี้ นอกจากนี้ยังมีแร่บางชนิดที่มีความสวยงามราวกับถูกดัดแปลงแต่งเติม จนคุณอาจจะไม่เชื่อว่าแร่ธาตุนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนแร่ทั่วไป อย่างการค้นพบแร่อเมทิสต์สีม่วงรูปหัวใจที่ซ่อนอยู่ภายในหินบะซอลต์สุดแข็งในประเทศอุรุกวัยที่อาจกล่าวได้เลยว่ายากมากที่ชั่วชีวิตนี้จะพบเจอ คนงานในเหมืองประเทศอุรุกวัยได้ค้นพบหินโดยข้างในเป็นผงแร่อเมทิสต์สีม่วง มีรูปทรงเป็นรูปหัวใจเป๊ะๆ สวยงามตามธรรมชาติ ไม่ผ่านการตกแต่งเจียระไนใดๆ การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นภายในเหมืองแร่ซานตาโรซา ในเขตพื้นที่คาตาลันของประเทศอุรุกวัย ใกล้ชายแดนบราซิล มาคอส โลเรนเชลซี หนึ่งในคนงานเหมืองดังกล่าว ได้กล่าวถึงการค้นพบครั้งนี้ว่า ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินสำรวจในเขตพื้นที่เหมืองด้านใน เพื่อขุดแร่ให้ได้มากขึ้น หินแร่ในเขตนั้นเต็มไปด้วยหินบะซอลต์ซึ่งแข็งมากๆ พวกเขาต้องออกแรงทุบมันมากกว่าปกติ จนคนงานพูดกันเล่นๆว่าเราอาจจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์จากการทำงานอันยากลำบากนี้ ซึ่งเหมือนคำพูดติดตลกนี้จะกลายเป็นความจริง พวกเขาใช้เวลากว่า สองถึงสาม ชั่วโมงในการตีกระเทาะหินบอซอลต์สุดแข็งนั้น และความพยายามที่ทำมาทั้งหมดก็ไม่สูญเปล่า เมื่อมันแตกออกมาพวกเขาก็พบว่าภายในนั้นมีแร่อเมทิสต์สีม่วงสวยงาม เท่านั้นยังไม่พอมันยังเรียงตัวเป็นรูปหัวใจอีกด้วย สร้างความแตกตื่นฮือฮาแก่คนงานเป็นอย่างมาก ราวกับขุดเจอขุมทรัพย์ล้ำค่า ซึ่งการค้นพบแร่อเมทิสต์รูปหัวใจครั้งนี้ ทางบริษัทที่รับผิดชอบได้ตัดสินใจที่จะเก็บรักษาไว้ไม่นำไปแปรรูปใดๆ โดยให้เหตุผลว่ามันไม่เหมือนใคร และมีค่าเกินกว่าจะแปรรูปได้ เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยค้นพบอัญมณีที่เป็นรูปหัวใจสวยงามโดยธรรมชาติเช่นนี้ การค้นพบดังกล่าวทำให้นึกถึงฉากหนึ่งในการ์ตูนเรื่อง Barbie as the Princess and the Pauper ชื่อว่าเจ้าหญิงบาร์บี้และสาวผู้ยากไร้ โดยเชื่อว่าในวัยเด็กของสาวๆทุกคนต้องเคยดูการ์ตูนบาร์บี้ หากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้บาร์บี้จะต้องคุ้นๆกับฉากที่เจ้าหญิงแอนนาลิสพบหินจีโอดในเหมืองแห่งหนึ่ง เมื่อมองผิวเผินอาจคิดว่าเป็นเพียงหินธรรมดา แต่เมื่อกระเทาะออกมาแล้วจะเห็นเป็นแร่สีม่วงสวยงาม เป็นหินที่มีรูปลักษณ์ภายนอกดูไร้ค่า แต่ข้างในช่างล้ำค่า การค้นพบแร่อเมทิสต์สีม่วง รูปหัวใจครั้งนี้ จึงทำให้อดนึกถึงฉากดังกล่าวในการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้ อเมทิสต์ในประเทศไทยจะเรียกว่าพลอยสีดอกตะแบก รวมถึงจะเรียกว่าแก้วนางขวัญ เป็นอัญมณีชนิดสีม่วงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกของหินในตระกูลควอตซ์ โดยชื่อของมันมาจากภาษากรีกที่แปลว่าไม่มึนเมา ชาวกรีกเชื่อว่าอเมทิสต์เป็นอัญมณีที่สามารถป้องกันไม่ให้มึนเมา ขณะที่ทหารยุโรปจะใส่สร้อยคออเมทิสต์ โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยรักษาบาดแผล และทำให้ไม่รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจ และความมั่นคงทางด้านจิตใจ และเป็นตัวแทนของการรักษาพรหมจรรย์ อเมทิสต์ตามธรรมชาติจะมีตั้งแต่สีม่วงอ่อนจนเกือบไร้สีจนถึงม่วงเข้ม เนื้อพลอยมีตั้งแต่ใสสะอาดจนถึงขุ่นทึบ อเมทิสต์ที่ถือว่ามีคุณภาพสวย ต้องมีสีสันสดใสเข้มเสมอทั้งเม็ด เนื้อใสสะอาดมองไม่เห็นตำหนิด้วยตาเปล่า เมื่อนำไปเจียระไนรูปร่างจะสมส่วนมีประกายดี ซึ่งอเมทิสต์คุณภาพดี สีจะเข้ม สวยสดเนื้อใสสะอาด และมีขนาดใหญ่ แหล่งกำเนิดของอเมทิสต์ที่มีคุณภาพสูงคือ บราซิล แอฟริกา นามิเบีย และอุรุกวัย ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ